ไม่รู้
เดินไปหน้าท่อดิ ท่อตรงนู้นอะ
ต้องเดินดูก่อนว่ามีเปล่า
ล็อกที่มีถุงที่ช้อน
ล็อกเมื่อวานอ่ะ
ที่หมายืนอ่ะ จู้
ช้อนปูแป้นได้กี่ตัวแล้วเมีย เป็นอะไรแบบๆคิดไปเอง
ถือสวิง
ตะเบิกถือ
มึงถือสิแล้วก็เดินตาม นู้นอ่ะ เดินไปเลย
รถจอดไว้เนี่ยเดี๋ยวก็มา
จอดไปสิ มึงบ้า
ดูงี้ก่อน ตะเบิก ดูตรงนี้ก่อนนะ โอ้น้ำไหลอย่างแรง แต่เบื้องหน้าปูอยู่ตรงถนนตัวหนึ่งอะ แต่เบื้องแกใช้ไฟใช้แบบอะ แม่ตรงนี้น้ำแรงไงวะ เนี่ย มึงเห็นสองคนได้ขี่ผ่านไปเมื่อกี้
อืม
ไม่ใช่ผู้หญิง ผู้หญิงแทบจะกระโดดลงจากรถจับปูเมื่อกี้ เขามาจากไหนกันอ่ะ ว่าทางนี้น้ำนิ่งจังโอ๊ย
แล้วบ้านนอน
ฝนเริ่มตกแล้วเนี่ย
นี่
เมื่อกี้เราหยุดน้ำเลยมาจาก อ๋อสวิงจะนั่งหาซีแตดเลย
เขาไปช้อนทางกบเปิดไปไกลอ่ะ ไปไกลมั้งไหม
ก็ได้ มีรอบวางอยู่ปูยังไม่เข้ารอบเลยมิ้ว สารอะไรมันจะรอให้มึงวะเนี่ย
ไปไปไกลกัน เดี๋ยวปัง
สวิงไม่ต้อง ว่ามึงดูเสียงท่อมันไหลลงเลหมดแล้ว
มึงบ้ามาเถอะไม่ต้องมึงไปก่อน
เนี่ยน้องมันมันไหลลงเลนะ นั่นถอดไหลลงเล ถอดไหลตรงนี้ น่ามีมั้ง
มีปูอะ
มีแต่มันมีน้อย วันนี้ได้มาน้อยอยู่สี่ตัว